รายงานผลการปฏิบัติงานของนายจักรศิลป์สามารถ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูเมือง วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต อุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บรรจุครูครั้งแรก ตำแหน่งครู สอง ระดับ สอง โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนสูงยางวิทยาประชาสรรค์ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกกุงคุรุราชพัฒนา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูเมือง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ประวัติโรงเรียนบ้านคูเมือง โรงเรียนบ้านคูเมืองตั้งอยู่ที่หมู่ที่เก้า บ้านศรีคูเมือง ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ในกลุ่มสายทานช้างเผือก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษาหนึ่งคน ข้าราชการครู สิบสามคน พนักงานราชการ สองคน ครูพี่เลี้ยงเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ หนึ่งคน ธุรการ หนึ่งคน ลูกจ้างปฏิบัติหน้าที่นักการภารโรง หนึ่งคน รวม สิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
มีอาคารเรียนและอาคารประกอบดังนี้ หนึ่ง อาคารเรียนระดับปฐมวัย สอง อาคารเรียนระดับประถมศึกษา สาม อาคารเรียนมัธยมศึกษา สี่ อาคารอเนกประสงค์ ห้า อาคารฝึกงานด้านอาชีพ หก ห้องสมุด เจ็ด อาคารหอประชุม แปด อาคารโรงอาหาร เก้า ส้วม สิบ โรงจอดรถ สิบเอ็ด โรงเพาะเห็ด สิบสอง สระเก็บน้ำ สิบสาม ถังเก็บน้ำ ฝอสามสิบสาม จำนวน สิบสอง ถัง สิบสี่ ลานกีฬาอเนกประสงค์ สิบห้า สนามฟุตบอล สิบหก สนามวอลเลย์บอล สิบเจ็ด สนามบาสเกตบอล สิบแปด แปลงเพาะปลูกเศรษฐกิจพอเพียง
สิบเก้า โดมอเนกประสงค์ ยี่สิบ ศาลาพักผู้ปกครอง ยี่สิบเอ็ด ถนนแห่งการเรียนรู้ ยี่สิบสอง ธนาคารน้ำใต้ดิน
ด้านที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐาน การศึกษา และตัวบ่งชี้ เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน กำหนดผู้รับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการชัดเจน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีโครงสร้างการบริหารจัดการชั้นเรียน เป็นสามระดับดังนี้ หนึ่ง ระดับปฐมวัย เปิดสอนชั้นอนุบาลปีที่สอง และชั้นอนุบาลปีที่สาม สอง ระดับประถมศึกษา เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีการนิเทศ โดยคณะกรรมการนิเทศภายในสองครั้งต่อภาคเรียน มีการจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง การบริหารจัดการเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยการจัดให้มีเครื่องรับสัญญาณ และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทุกห้องเรียน ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากร ให้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งนักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ด้านที่สาม การบริหารจัดการ งานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนมีกำหนดการใช้งบประมาณ บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือและเวลาอย่างประหยัดคุ้มค่า ให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายของทุกโครงการ มีการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ครอบคลุมโครงสร้างการบริหารงาน บุคลากรของสถานศึกษา และผู้เรียนร่วมรับผิดชอบ เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย และแนวปฏิบัติของสถานศึกษา มีการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามปฏิทินที่กำหนด ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีความพึงพอใจ การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการกำหนดให้บุคลากรและนักเรียน ร่วมรับผิดชอบอาคารสถานที่ รวมทั้งการสร้างแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ งานส่งเสริมกิจการนักเรียน กำหนดแนวทางการประพฤติ การปฏิบัติตนของนักเรียนในสถานศึกษา มีการส่งเสริมยกย่องเชิดชู และการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้สามารถเรียนรู้และดำรงชีพได้อย่างมีความสุข สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การวางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้และทักษะคุณลักษณะสำหรับผู้บริหารโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนผู้บริหาร ศึกษาดูงานเยี่ยมชมโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เข้ารับการอบรมที่หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆจัดขึ้น เพื่อนำความรู้และทักษะมาพัฒนาตนเองและโรงเรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น การส่งเสริมผู้อื่นด้านความรู้และทักษะคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และการเป็นผู้นำชุมชน ด้านการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูและบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน เข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้และทักษะมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนและชีวิตประจำวันได้
การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติงานโดยอาศัยระเบียบกฎหมาย นโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความวิริยะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กรชุมชนที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา สวัสดีครับ